คอนเสิร์ต Peck of Ice นะครับ แล้วก็เป็นเกียรติกับพวกเรานิวคันทรี่มาก
ครับ อ๋อ
ๆ นะครับสี่หนุ่มได้เป็น guest ของ
เออพี่ชายสุดที่ love ของเรานะฮะอ่า
ใช่มาก ๆมาก ๆ
แต่ว่าพูดถึงซิงเกิลใหม่เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่นานเกินรอ
ไม่นานเกินรอ
น่าจะประมาณอาทิตย์หน้าจะปล่อยเพลงใหม่แล้ว
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
เร็วเกินอันนั้นก็เร็วเกิน
เออเร็ว
เร็วเกินเร็วเกิน
แต่จริงๆนะทุกคนมีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เกินเร็วเกิน
ครับ
ซุ่มอยู่ซุ่ม
เซอร์ไพรส์ อ่ะเดี๋ยวให้ลองทายสามทีถ้าถ้าถูกเดี๋ยวจะบอกว่าถูกอ่ะ <laughs> เซอร์ไพรส์นั้นก็คืออะไรฮะ
ทายสามที
อะไรนะอะไรนะ ไม่มีไม่มี
ให้ไพ่เลยเหรอ
ใบนี่ง่ายเลยใบนี่ง่ายเลย
เอาเป็นว่าเป็นโปรเจกต์ใหม่แบบสามเพลง
ฝากฝากผม
โอ้โห
มีทั้งหมดสามเพลง
ครับผม
สามเพลงเลยครับ
ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยฝากด้วยฝากให้ทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ
ใช่
ใช่
ตอนนี้เราเพิ่งเต้นกันไปได้เออสองรอบ
ใช่ใช่
ไปต่อท่ากันมาสองครั้งเอง
แล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราก็ต้องไปซ้อม
ใช่ครับ
พรุ่งนี้ด้วยพรุ่ง
เต้นอีกนะครับเมื่อลืน
ถูกต้อง
นี้ด้วย
ด้วย
ใช
เตรียม่ตัวเลย
เหนื่อยอ่ะทุกคนเหนื่อย
สุดยอดอ่ะ
สุดยอดเลยปวดแข้งปวดขาไปหมด
ครับหมอนวดต้องเข้าแล้วจังหวะนี้
เออ
ครับผม
อะไรอ่ะ
เออเมื่อกี้ครับซิงเกิลล่าสุดของพวกเราไปแล้วนะครับก็คือ Love You
ครับผม
ครับ
แต่ผู้หญิงเขาก็มีครับซิงเกิลล่าสุดของเขาก็คือ
อ่า
ร่างทอง
อ๋อ
อ่า
ถ้าพร้อมไปฟังกันแล้วก็ let's go
yeah
เธอที่สร้างร่างที่เป็น
โอ้พอเนื้อเย็นไม่ใช่คอนเทนต์จะได้เห็น
ไม่มัวนี้ เอามาละวะ เอามาละวะ เอามาเถอะนะ ลาลาลา เอามาละวะ เอามาละวะ เอามาเถอะนะ ลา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 
พื้นเพเป็นคนเรียบร้อยอย่าพูดน้อยยิ้มบ่อยสดใสร่าเริง
แต่ใจกระเซ็งจนเก็บทรงไม่อยู่ ก็เพราะจู่ๆเธอเดินเข้ามา
จอเสระอือทำจึงว้าวซา
เอามาเถอะนะเป็นวาสนาของฉันได้ไหม
ล้อเล่นกระบบจะพกร่างทองเสียงสองเสียงยี่ไม่พิทนค่ะค่ะ
อาจจะวันผ่านน้ำเพิ่งเดินผ่านเดี๋ยวมองจ้องตาแล้วเธอ crazy
แล้ว touch crazy
ทองเพียงร่างทองปล่อยทองให้เธอได้มองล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 องดูร่างทองของฉันจะชัดได้ปั่นป่วนจำส่วนฉันข้างในลองลองลองใจให้ฉันพาเธอไปละลา เอามาละเว้ยเอ้ยมาละวะ เอามาเถอะนะ ลาลา เอามาละเว้ยเอ้ยมาละวะ เอามาเถอะนะ ลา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 
เดินมาโอ๊ยหล่อจนงงใครก็เอาไม่ลงโคตรห้องอ่ะพี่มองตรงตรงก็ดูดีดูดีหุ่นมันแมนแบบเนี้ยสมัครเป็นติ่งได้ไหมอ่ะ บ้านหนูก็อยู่แค่สุพรรณเราไปไหว้แม่กันกับหนูได้ปะจะเอาไปบอกป๊าป๊ามามาว่ามีแฟนแล้วนะถึงคิวแล้ววะ
โอ้ยนอ โอ้นออาจาเข้ามาจะไม่น้องมันไว้สบตาทีไรก็แอบส่งใจให้อายคนเดียวแต่หากจริงเชียวคือแบบว่าเสียวจนบัดสวงในโอ้ crazy life จะรอไรเบอร์นี้มา
ร่างทอง
ปล่อยของให้เธอได้มองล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 องดูร่างทองของฉันจะจับใจปั่นปวดรันจวนฉันข้างในลองลองปล่อยใจให้ฉันพาเธอไปละลา เอามาเลยเว้ยไอ้มาเลยว่า เอามาเถอะนะ เอามาเลยเว้ยไอ้มาเลยว่า เอามาเถอะนะ ลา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 
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ
One two three บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้าเป็นคนช่วยหุง พ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง พี่เองก็งานนั่งดุงทุกวันที่ยุ่งขาดคนปลอบใจ คุณแม่ท่านเคยบอกเรา อยากได้เจ้ามาเป็นสะใภ้ คุณพ่อท่านก็โอเคอยากได้หลานไกวเป้ฝากพี่ฝากใคร อยากได้เจ้ามาเป็นเพื่อนร่วมงาน
มา
ลำบากเพียงใดจะไม่บ่นให้กับใคร
มา
มาสิมา มาสิมามาสิควันตามาเป็นแม่มา มา มีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทห หากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลถ้าเจ็บป่วยท่านจะได้มาช่วยรักษา
ร้องได้ช่วยกันมา
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากได้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนจะให้ใช้นามสกุลโดยไม่คิดคุณค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวา มาสิมาเป็นทองเดียวกัน
ว่าไง เฮ้ มา มาเฮ้เฮ้ เฮ้ ร้องได้ไหมร้องได้ช่วยกันนะ
พร้อมกันพร้อมกัน
มา one two three มาสิมา มาสิมามาสิควันตามาเป็นแม่บ้าน มา หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารถ้ามีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลถ้าเจ็บป่วยท่านจะได้มาช่วยรักษา
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว อยากได้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา
ที่จะเป็นฝ่ายขาดทุนจะให้ใช้นามสกุลโดยไม่คิดคุณค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวา มาสิมาเป็นของเดียวกัน
ว่า โอ้โห ชอบสามชาก็ไม่บอก
เออ
เออ เอาอีกเหรอ ชอบสามชาเหรอ
แหมชอบชอบชอบ
โอ้โห ชอบ
ชอบตอนจบมากเลย
ชอบตอนจบ
มันจบยังไงนะ
เฮ้ยอ๋อ
มาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน
เดียวตันตันตัน ตันตันตัน ตัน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 
แบบนี้เหรอ
ติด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 ชอบติดอะไร
อ๋อชอบแบบนี้ เออ
เป็นนั้นไป
ใช่ไหมถูกไหม
เป็นเป็นติดเอวติดอะไร
เออ
พี่เขาบอกว่ามองไม่ได้
ฮะมาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกันว่า
อ๋อมองไม่ทัน ตันตัน ตัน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 
มาล็อกทอง
ปับปับ
นี่
ถึงไหม
ไม่
หัวหน้าแก๊งผมหัวหน้าแก๊งผม
ด้านนู้นบอกมองไม่ทัน
มองไม่ทัน
เออ
มองไม่ทัน
มองไม่ทันเป็นกีตาร์เลย
แหละ
มาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกันว่า เอาให้ถึงเชียงใหม่เลยนะ
ป้าป้า
นี่เป็นไง
เออ
ถ้ามองไม่ทันเป็นพี่เอ็มเลยแล้วกัน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เออ
ตัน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 
มันไปตกอยู่ที่นี่ได้ไง
ถ้าอย่างนี้แล้วก็
ถ้างั้นแปลว่าวันนี้เรามาถูกทางแล้ว
มาถูก
ครับ
เมื่อกี้กำลังเครื่องติดกันเลยใช่ไหม
ทาง
ครับ
เพราะฉะนั้น
เอา มันจะไม่ครบคนได้ยังไง
เราอย่าไปฟังทางนี้เราอย่าไปฟังทางนี้
เออ
เรา
เออ
เมื่อกี้
อย่าไปฟังทางนี้
อ่ะ
เมื่อกี้ลุงมดนะผู้จัดการของเราบอกว่า
ผม
เออบอกว่า
หนูหนูต้องเต้นแล้วหนู
หนูหนู
อ่ะ
ต้อง
หนู
ถ้าอย่างนี้แล้วก็ครบทุกคนแน่นอน
ด้วย เออ มามาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน
ที่มา ปัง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 ว้าปัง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 
ถ้างั้นพร้อมกันเลยดีกว่ามา
One two three let's go มา
อ่า
ยังเบาไป
ยังเบาไป
มาสิมา
ยังเบาไป
อ่ามีตัวจบมีตัว
เป็นของแผ่นเดียวกัน
บ้า
ปะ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 
เอาถึงชลบุรีเลย
ปะปะ
ป้าป้าเออเป็นไง
โอ้โห มาหนักขนาดนี้ไอ้คนสุดท้ายจะยังไง
คนสุดท้ายนี่ต้อง
เออ
เออ
รอ
อะไรอ่ะพี่เราเต้นคนแรก
คนสุดท้ายจะเอายังไง
อ๋อเด็กคนแรกคนแรก
พี่เต้นคนแรกไปไงเออ
อ๋ออ๋อโทษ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 
อ่า
บ้านพี่อยู่แค่อ่างทองไงพี่เด้าแป๊บเดียวถึงเลย
อ๋อ โอเค
ไอ้นี่บางแสนเคลื่อนแบบเขื่อนสะเทือนเลยเมื่อกี้
เขื่อนสะเทือนเคลื่อนเครื่องเขื่อนสะเทือนคืออะไรอ่ะ
เออ พี่จะบอกว่าคลื่นพี่บอกเขื่อนเฉย
อ๋อ โอเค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 
เออ
รีบรีบพืชไปนิดนึงพูดเออ
รีบพูด
โอ้ยโบ๊ะบ้าอ่ะเนี่ย
เออจะบอกว่ามาถูกทางแล้วถ้างั้นเราจะรออะไรกันอยู่ฮะเรามีเมดเล่สุดท้ายเตรียมมาให้ทุกคนนะฮะกับเมดเล่ที่มีชื่อว่าไม่
เอามาถูกทางแล้ว
เม็ดเลย
มีชื่อ Let's go Let's go มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนวันนี้ใครมากับเพื่อนบ้างฮะ อยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาหน่อยนะลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันกับเพลงนี้เตรียมตัวโดดเนี่ย one two three let's go มา เฮ้ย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  มึงสู้มาตลอดเพื่อนเอ๋ยมึงสู้ตลอดแต่ว่าชีวิตมันสู้กลับ มึงอยากได้ดีอย่างหวังแล้วมันก็พังทุกอย่างเฮงสวยข้างๆเริ่มตั้งลำวงแล้วนะ
ออกไปแล้วงานก็โดนไล่ออกถูกเมียทิ้งหนี้ไปไม่บอกโลกใบนี้ของมึงไม่สวยต้นตระกูลไม่รวยมันก็คงต้องสวยกันบ้างเรื่องธรรมดา
เฮ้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 
ดังดัง เพื่อนเอ๋ยมึงสวยไม่ไหวไอ้เพื่อนเอ๋ยขอแค่มึงบอกกูกูเหมือนเคยกูก็เป็นเพื่อนมึงคือเก่า ว่าที่ชีวิตมันไม่เป็นเหมือนใจ ก็ไม่เป็นไรมึงช่างหัวมัน มึงตั้งรอตรงนั้นเดี๋ยวกูพาไปย้อมใจ วันที่ฝันยังไม่เป็นความจริงมึงอย่าเพิ่งคิดว่าไม่เหลือใคร เป็นเพื่อนกันเขาเป็นกันจนตาย บักเสียวเอ้
Alright, let's go.
ชีวิตไม่สุขมันก็ต้องมีเศร้าในครูมีปลาก็ต้องมีน้ำตาอุปสรรคมีวันเพื่อเราก็ผ่านมันจะเป็นตำนานที่กล่าวขานในว่าเราสามารถต้องรับแข่งและโซดาขอจะมีเป็นตัวแทนคำสัญญาที่มึงมองใจที่มึงมองให้ถ้าตอนนี้เป็น
เพื่อนเอ๋ยมึงสวยไม่ไหวไอ้เพื่อนเอ๋ยขอแค่มึงบอกกูกูเหมือนเคยกูก็เป็นเพื่อนมึงคือเก่า
วันที่ชีวิตมันไม่เป็นเหมือนใจ ก็ไม่เป็นไรเพื่อนช่างหัวมัน มึงนั่งรอตรงนั้นเฮ้ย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  ยอมใจ วันที่ฝันยังไม่เป็นความจริงมึงอย่าเพิ่งคิดว่าไม่เหลือใคร เป็นเพื่อนกันเขาไปกันจนตาย ชีวิตมันไม่เป็นเหมือนใจ ก็ไม่เป็นไรเพื่อนช่างหัวมัน มึงนั่งรอตรงนั้นเดี๋ยวกูพาไปยอมใจ วันที่ฝันยังไม่เป็นความจริงมึงอย่าเพิ่งคิดว่าไม่เหลือใคร เป็นเพื่อนกันเขาไปกันจนตาย บักเสียวเอ้ย ใครที่กำลังเต้นอยู่นะรบกวนมาเต้นด้านหน้าเวทีได้เลยนะครับผมขยับมาเร็วขยับมาขยับมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่า เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมพี่จะมาไปขึ้นรถไฟเยอะเยอะพี่จะมาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปไล่ถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำว่า มาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะมาไปขึ้นรถไฟเยอะเยอะพี่จะมาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปไล่ถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเฮ้
เอวมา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 เฮ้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 
เฮ้ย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  อย่ายอมนะข้างล่างแรงกว่านะข้างล่างแรงกว่านะ โอ้โห ช่วยกันมาติงข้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 าติงติงข้าติงข้าติงข้าติง
โอปะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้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 อย่าบอกมา
One two three
ตัวเป็นเป็นก็ไม่เคยเจอเห็นแต่ภาพเธอเจอทางไอจีใช่ไหมล่ะ
จะทำไงเนี่ยที่จะได้เจอเธอฉันตกหลุมรักเธออยากจะเจอ
หล่อบุญบุญเหมือนหลุดจากซีรีส์
ซีรีส์เรื่องอะไร
มีออร่าเหมือนดาราเกาหลีนี่เห็นแค่รูปนะเนี่ยถูกใจขนาดนี้นะลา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  หล่อละมุน
หล่อละมุน
พอจะประคุณอรุณชน
ทุกคนเต้นท่านี้ทุกคนทุกคน
อายิงอาทองอายิงเพอ
ยิ่งส่องยิ่งเพ้อ
หัวใจ ละลาย ละมุนละไม
ละมุนละไมละมุนละไม
ลายพระเอกเกาหลีมองตรงเลยเหมือนกงยุ
ติ่งหูเหมือนพักซอจุน
ฟางงูเหมือนลีมินโฮ
กรามโตเหมือนฮยอนบิน
รอยยิ้มกินสู
น่ารักเหมือนพักโบกอม
ตาเธองอนงอน เมื่อเขาตาทางตัวอยากบอกให้รู้ ว่า love you จังจังอยากตะโกนดังๆว่าจะรักเธออยาก ติงแค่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 ติง
โอ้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 ยบ้า ไปกีตาร์ยังไง
เพลงนี้ไม่เต้นไม่ได้เลยฮะทุกคนเตรียมเอวเลย วันทูทูรังสิตมันร้ายอ่ะขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมอ่ะเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวอ่ะให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายอ่ะขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมอ่ะเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวอ่ะให้พี่ไปส่งได้ไหม โอ้โหโอ้โห รังสิตมันร้ายรังสิตมันร้าย เดี๋ยวพอก่อนพอก่อนเอาจริงแล้วมา let's go เฮ้ย
โดดซ้ายโดดขวาพร้อมกันนะทุกคน
เตรียมตัว one two one two three มามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กางเกงยีนก็ไม่อินจีนแดงเสื้อตัวแพงและที่กัมพูชาใส่ก็ตัวในต้องอเมริกาคนนำเข้ามาทั้งนั้น ได้แบบเสื้อผ้ามือสองเจอที่ไหนก็พักเขารองทุกรายอุดหนุนแต่ของแท้ทั้งนั้นที่จนแล้วก็เป็นคนดีอยู่เด้อ
ทุกคนนะขอเสียงกรี๊ดให้กีตาร์หน่อย
จบจากดอนน้องเทสบานแล้วก็มาทำงานอยู่เมืองก็ทมไม่หลอกไม่รวยพอให้มาแค่นี้แต่ก็เป็นดีกรีมาเป็นคนดีพอ ทำงานหนักแต่ก็จ้างตังน้องเอาเงินผ่านมือใช้สอยก็ไม่ค่อยรูปหล่อ
ถึงหัวใจพี่ไปสตอเบอรี่
ช็อตแรงมากเมื่อกี้
แต่ว่าดีไม่พอ
เดินเชิดหน้าที่ใครก็ว่าไม่มีหัว
อีกรอบอีกรอบ
สุดท้ายสุดท้ายมาเตรียมตัวพร้อมกันทุกคน
One two three let's go กางเกงยีนก็ made in จีนแดงเสื้อตัวแพง made in กัมพูชาใส่บอลรวยของอเมริกาของนำเข้ามา
ขอแรงกว่านี้ขอแรงกว่านี้
เป็นได้แบบเสื้อผ้ามือสอง ลองดูรายคนมันแต่ก่อนแต่กันถึงจนแล้วก็เป็นคนดีอยู่เด้อ
เอ้ยเหนื่อยกันหรือยังเหนื่อยกันหรือยัง ทางนี้หน่อยมา ยูฮูฮู number one เฮ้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  เฮ้ยูฮูฮูพร้อมกันโดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรยูจะ อ่ะอ่ะ อย่านิ่งนะอย่านั่งนิ่งๆนะทุกคนนะ
รถไฟ
วันนี้ไม่พอเป็นแฟนจะขอ standby รอชูมือมาชูมือมาชูมือมามามาชูมือมา standby รอวันไหนจะยอมเป็นแฟนจะไป standby ช่วยกันช่วยกัน
รอจะรอจนเธอ say yes
Say yes
ใจฉันเป็นคนพิเศษ
พิเศษเหรอ
ตัวฐานะแฟน
อ๋อ มากมายเป็นหมื่นเป็นแสน
รถไฟ
อยากได้ห่วงแขน
นั่นน่ะ
กี่เธอกี่เธอ you know เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่เธอมากมายไปโลว่าฉันจะไม่
รถไฟรถไฟจอดทางนี้หน่อยจ้า เฮ้เฮ้ เฮ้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  เฮ้เฮ้เฮ้
ยิ่งรู้จักเธอ
คนคนส่งรถไฟหน่อย รถไฟ
วันนี้ไม่พอเป็นแฟนจะไป standby รอวันไหนจะยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันนี้ไม่พอเป็นแฟนจะขอ standby รอวันไหนจะยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ ยู number one
อีกทีมารอบสุดท้ายแล้ว ยู number one
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ และที่สำคัญนะฮะวันนี้ขอบคุณทุกคนนะฮะขอบคุณเจ้าภาพ ขอบคุณนักดนตรี ขอบคุณทีมงานทุกท่านที่ทำให้เราได้มามอบความสุขกับทุกคนในวันนี้นะฮะและที่สำคัญสุดท้ายนะฮะ
ครับผม
New Country ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบา
เอาขอเสียงกรี๊ดดังๆให้
ย
New Country สักหนึ่งรอบแล้ว สำหรับงานในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมองเฟลอมองเฟลอน้ำแร่ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รางวัลรสชาตินะคะ ยอดเยี่ยม เจ็ด ปีซ้อน เป่าผงซักฟอกเป่าซุปเปอร์คัลเลอร์เสื้อสีสดเด่นสะอาดหอมปัง น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำน้ำปลาร้าต้มปรุงสุกนะคะและ